สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนองานเรื่องสื่อการเรียนรู้ขั้นตอนการควบคุมงานการตอกเสาเข็มและการเช็คโบเคาท์ครับ ผู้จัดทำโดยนายณัฐสิทธิ์นาคยอง นาย Chanankorn Tanpikul 1. วัดเสาต้นที่จะยกขึ้นตอก 2. ขีดเสา 10-15 ช่อง ช่องละ 1 ฟุต 3. ตรวจสอบหมุดว่าตรงกับแบบที่วางไว้ดูทั้งแกน x แกน y ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ไม้ออฟเซ็ตวัดออกจากหมุดทั้งแกน x และแกน y ขั้นตอนที่ 4 การเจาะนำเสาด้วยพีบอเป็นการเจาะหลุมเพื่อนำดินออกไปก่อนที่จะทำการตอกเสาเข็ม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนออกจากการตอกเสาเข็ม ซึ่งวิธีการเจาะนำเสาเข็มตอกด้วยพีบอถูกใช้ในกรณีที่สภาพดินมีลักษณะแข็งถึงแข็งมาก และบริเวณรอบๆมีอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างเดิม เป็นการช่วยลดความเสียหายหรือผลกระทบต่างๆ นี่คือเครื่องเจาะพีบอครับ จะเจาะก่อนนำเสาเข็มลง ขั้นตอนที่ 5 เมื่อเจาะเสร็จแล้วให้ปั้นจันยกเสาที่ขีดฟุตไว้ลากมาตั้งไว้บนหลุมก่อนจะตอกครับ ขั้นตอนที่ 6 ปั้นจันจะทำการปล่อยเสาลง ผู้ควบคุมต้องทำการเช็คดิ่งทั้งแกน x แกน y เสาที่ปล่อยลงไปต้องตรงกับดิ่งทั้งสอง ขั้นตอนที่ 7 เมื่อเสาตรงกับดิ่งเรียบร้อยแล้ว ปั้นจันจะทำการตอกเสาเข็มไปเรื่อยๆจนถึงเส้นที่ขีดไว้ ปั้นจันจะทำการตอกไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นที่ขีดไว้ ผู้ควบคุมงานต้องเช็คดิ่งตลอดเวลา ไม่งั้นเสาจะเอนไปทางใดทางหนึ่งครับ
การเช็ค latent bow หมายถึง ระยะทรุดตัวของเสาเข็ม โดยการตอก 10 ครั้ง ต้องมีค่าไม่เกินค่าที่วิศวกรกำหนดไว้ ซึ่งผู้ติดตั้งจะทดสอบโดยการขีดเส้นบนเสาเข็ม ด้วยระดับที่อ้างอิงกับผิวดินและหลังจากการตอกไปแล้ว 10 ครั้ง ให้ขีดเส้นอีกครั้งจากเกณฑ์ระดับผิวดินเดิม ซึ่งจะมีค่าทรุดตัวของเสาเข็มจากการตอก 10 ครั้ง และทำทั้งหมด 3 ชุด โดยค่าทรุดตัวของ ครั้งหลังจะต้องน้อยกว่าสามครั้งแรก หากค่าทรุดตัวทั้งสามชุดน้อยกว่าที่กำหนดไว้จากการคำนวณสูตรโบเคาท์ ถือว่าเสาเข็มลงถึงระดับดินที่ต้องการ และมีคุณสมบัติรับน้ำหนักตามที่ผู้ออกแบบกำหนดไว้ หากทำการตอกต่ออาจจะทำให้เสาเข็มเสียหาย
นี่คือวิดีโอการเช็ค last 10 โบ เมื่อครบ 10 ครั้งแล้ว ผู้ควบคุมงานจะต้องเข้าไปขีดเส้นแบบนี้ ปั้นจั่นจะทำการตอกไปเรื่อยๆ จนครบสามครั้ง
การเขียนใบโบ จะเขียนตอนที่ปั้นจั่นตอกถึงเส้นที่ขีดไว้ พอถึงเส้นที่ขีดไว้ให้เริ่มนับ จะนับไปเรื่อยๆ จนถึงอีกเส้น พอถึงแล้วให้จดลงใบโบ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนนับค่าถึงค่าที่กำหนด แล้วให้ปั้นจั่นหยุดตอกทันที
นี่คือใบบันทึกข้อมูลนะครับ จะบอกขนาดของเสา น้ำหนักตุ้ม น้ำหนักเสา ระดับการยกตุ้ม จำนวนการตอก ค่า last 10 โบ ความลึกของเสา และค่าหนีศูนย์ครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ